ครับ
อ่ะตอบแล้วเรียบร้อยนะคะคราวนี้เราต้องมาดูแล้วว่าจะเป็นขอไข่หรือจะเป็นคอควายที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือ
และความรู้สึกของผู้เขียนป้ายนี้คืออะไร
ขอคอควายนั่นเองค่ะรับเพิ่มไปอีกสี่สิบเล่มเป็นหกสิบสองเล่ม ขึ้นมาเลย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 
ผู้เขียนเขียนป้ายนี้ด้วยความรู้สึกประชดครับเมื่อพิจารณาจากเนื้อความในป้ายจะสังเกตว่ามีการใช้คำที่สื่อความหมายในด้านบวกลดแลกแจกแถมแต่แฝงเนื้อความต่อมาในเชิงประชดประชันด้วยการสื่อสารด้านลบซึ่งการเขียนป้ายแบบนี้เพื่อดึงดูดความสนใจให้คนอยากอ่านโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ทราบถึงผลร้ายที่เกิดจากการดื่มเหล้า
เอาล่ะมาถึงข้อนี้ดีกว่านะคะข้อนี้เป็นคำถามที่สร้างแรงบันดาลใจเดี๋ยวคูณสามให้ไปเลยคราวนี้
ครับ คูณสามข้อนี้เลยนะ
นะกับจำนวนคนที่ตอบเลือกข้อที่ถูกนะคะเราจะคูณสามเข้าไปกับข้อนั้นเลยตอนนี้ไปเตรียมตัวกันก่อนเลยค่ะเตรียมตัวเล
มา ไป
ย
คำถามข้อที่สามสร้างแรงบันดาลใจ
และคำถามข้อนี้มีสี่ตัวเลือกค่ะ คำถามสร้างแรงบันดาลใจสัปดาห์นี้นะคะมีพี่ๆที่น้องๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะนั่นก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรฝากมาค่ะ
พี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรสุดยอดนักเปียโนที่เก่งเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทย ซึ่งน้องๆรู้ไหมครับว่าเพลงที่พี่โตแต่งนั้นบางเพลงได้รับอิทธิพลมาจากการอ่านหนังสือ
สวัสดีครับ ผมโตศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับหนังสือที่ผมชอบอ่านบ่อยๆนะครับ ก็เป็นเล่มนี้เลยครับ เล่มนี้นะครับ ก็คือ Bible นะครับ หรือว่าพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ พระคัมภีร์เล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่พูดถึงคำสอนของพระเจ้านะครับ สอนให้เราเป็นคนดี สอนให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตยังไงนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สอนให้เรามีจิตใจที่สงบและนิ่งขึ้นนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีข้อคิดหลายอย่างนะครับ ที่ผมเอามาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าแม้กระทั่งเป็นในการแต่งเพลงการทำเพลงของผมนะครับ บางทีการแต่งเพลงนี้เราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการอ่านข้อความหรือว่าบทความต่างๆ ที่อยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละครับคำถามก็คือหนังสือ Bible เล่มนี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่แต่งเพลงอะไรขึ้นมา ข้อกอนะครับ เพลงรักเธอ ร้องว่าอ่านปากของฉันนะว่ารักเธอ อยากจะพูดอีกครั้งว่ารักเธอ ข้อขอนะครับ เพลงสักวันแล้วมันก็ผ่านไป สักวันแล้วมันก็ผ่านไป ไม่มีเรื่องอะไรใหม่ เกิดขึ้นแล้วก็จากไป หรือว่าข้อคอนะครับเพลงมั้งที่ร้องว่าจะบอกว่ารักเธอจะบอกว่าหลงเธอ หรือว่าจะเป็นข้องอนะครับเพลงรู้ไว้มีฉันรักเธอฉันขอยืนยันด้วยคำคำเดิมที่มาจากใจของฉัน
ฟังเพลงเพราะๆจากพี่โตทั้งสี่ตัวเลือกแล้วน้องๆเขาจะเลือกตอบข้อไหนกัน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้น้องๆเขาแบ่งตอบออกไปตามที่ตนเองคิดครับโดยเลือกตอบขอไข่มากที่สุด
ไปคุยกับตรงโน้นก่อนงองู
รู้ไว้มีฉันรักเธอเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคัมภีร์มันน่าจะเกี่ยวกับความรัก
คัมภีร์ไบเบิลเนี้ยมีความรักอะไรครับ
มันจะต้องคู่กันนะคะ
คู่กันอะไรคู่กัน
ผู้ชายกับผู้หญิง
อ๋อคริสต์เนี่ยก็คือโลก
อ่าเป็นเรื่อง
พระเจ้าแล้วก็มีโลก
เน้นในเรื่องของความรักถ้างั้นเพลงรักเธอก็ไม่ใช่หรอรักเธอเนี่ยชัดเชียวอ่ะ
รักเธอเอาไว้บอกแม่กับพ่อค่ะ
โอ้ พ่อแม่รักเธอ อ่า
เออแต่ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเป็นรู้ไหมว่ามี
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ โอเค
ยาวขึ้นนิดนึงอ่ะสักวันแล้วมันก็ผ่านไป
อ่ะ
บางทีมันอาจมีเรื่องเลวร้ายแล้วสักวันเรื่องเลวร้ายก็ต้องผ่าน
โอ้โห
ไป
น้องแบบ
หนูเคยเจอเรื่องเลวร้ายไหม
เออเออ
เคย
อะไรครับ
อะไรลูก
หกล้ม
นี่ไงหกล้มเนี่ยเลวร้ายของเด็กละอ่า
นี่ไงเลวร้ายสุดๆแล้วมันผ่านไปได้ยังไงลูก
แผลหาย
นี่ไง
นี่ไง
คนล้มเพื่อเรียนรู้จะลุกขึ้น
ใช่
เกิดแผลเป็นสะเก็ด
จะได้ระวังตัวในคราวหน้า
อ่าเปิดแผลเป็นสะเก็ดและหายไปผ่านไปไหมเรื่องเลวร้าย
ผ่าน
ล้มครั้งแรกเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บเจ็บตลอดไหม
ก็ไม่ถึงตลอด
ไม่ตลอดแล้วมันจะผ่านไปเห็นไหมครับเราสามารถค้นพบได้ในวัยเด็กนะครับผมอย่างนี้สิเขาเรียกว่า
เออ
ประสบการณ์
เออนี่คือสิ่งที่พี่โตเรียนรู้จากไบเบิลมานี่
ประสบการณ์อ่า เรียนรู้ รักเธอเกี่ยวอะไรจ๊ะ
คัมภีร์ไบเบิลนี่เกี่ยวกับความรักอะค่ะ
รักอะไรบ้างครับผม
ความรักจากมนุษย์และสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็รักกัน
สอนให้รักมนุษย์รักสัตว์โลก
อ่า
และรักเธอจะหมายถึง
เธอคำว่าเธอนี่คือ
ก็คืออีกคนนึงอะค่ะ เธอก็คือเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือได้แรงบันดาลใจจากความรักทั้งหมดของมวลมนุษย์ทั้งสัตว์โลก
เอ่อรัก คนรอบๆตัว
แล้วก็มาแต่งเพลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่
อ่า
ค่ะ
าให้เหตุผลกันมาแล้วนะคะแต่ว่าคราวนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องจะเป็นอะไรนั้นต้องไปถามพี่โตเลยค่ะ
เอาละครับได้เวลามาเฉลยคำตอบกันแล้วนะครับซึ่งคำตอบก็คือข้อ ขอนั่นเองนะครับเพลงสักวันแล้วมันก็ผ่านไปนะครับ
อ่า
ซึ่งในพระคัมภีร์นะครับในหนังสือไบเบิลนั้นมีข้อความที่เขียนไว้ว่ามีวาระ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีวาระที่เราจะหัวเราะมีความสุขมีวาระที่เราจะร้องไห้ทุกอย่างมีวาระไปหมดครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันยืนยาวตลอดเวลาน้องๆมีความสุขจงจำไว้ว่าวันหนึ่งมันก็จะหมดไปในขณะเดียวกันเลยเมื่อน้องมีความท้อแท้มีความกลัวมีความกังวลต่างๆก็จำไว้เหมือนกันว่าวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริงๆแล้วนะครับหนังสือเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากไปหมดเลยนะครับเพียงแค่น้องหาเวลาว่างๆนะครับมาอ่านหนังสือกันบ้างนะครับรับรองว่าจะได้ประโยชน์แน่ๆนะครับเพราะว่าหนังสือเนี่ยจะเป็นมุมมองประสบการณ์ข้อคิด หลายๆอย่างจากผู้คนอื่นๆนะครับอ่านหนังสือกันบ้างนะครับขอให้โชคดีนะครับ
และสำหรับข้อสุดท้ายน้องๆก็ได้หนังสือเพิ่มไปอีกสามสิบเก้าเล่มนะคะรวมทั้งหมดขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเล่มเย้
คำถามมุมนักอ่านสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะสอนอะไรคำตอบก็คือขอไข่อย่าเป็นคนโกหก และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งสิบเอ็ดคน ส่วนมุมนักอ่านวันนี้เป็นคลิปการอ่านของน้องจ๋าครับ
เรารอขอเรียกร้องไทยทั้งผองช่วยป้องกัน อย่าให้เสียงรอนั้นต้องสูญไปให้อับอาย คำไทยใช้ตัวรอมากมายหนอประโยชน์หลาย รอควบกล้ำเรียงรายสืบทอดไว้ไม่ร้างรา
และคำถามมุมนักอ่านวันนี้ครับบทกลอนนี้แต่งขึ้นเพื่อรณรงค์เรื่องใด กอไก่การสะกดรอเรือ หรือขอไข่การออกเสียงรอเรือ ร่วมสนุกตอบคำถามหรือส่งคลิปการอ่านเข้ามาได้ที่รายการท้าให้อ่านหนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรืออีเมล read at thaipbs dot or dot th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่าน มีหนังสือมอบให้หนึ่งชุดสำหรับคลิปการอ่านที่ได้รับการคัดเลือกออกอากาศและหนังสือข้าวเพียงเมล็ดเดียวมอบให้อีกสิบรางวัลสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูกประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้นะคะโอ้โหเก่งมากพิทักษ์นครินทร์สามารถสะสมหนังสือไปได้ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเล่มนะคะหารสองแบ่งกับเพื่อนที่จังหวัดเลยนะก็ปัดเศษให้เรียบร้อยแล้วเป็นห้าสิบเอ็ดเล่มนะคะแล้วก็น้องๆนะคะมีติดตัวกันมาอีกคนละเล่มเป็นสามสิบห้าสิบเอ็ดบวกสามสิบเป็นแปดสิบเอ็ดให้กับเพื่อนๆไปด้วย
ครับ ครับ สามสิบเล่ม
เก่งมากนะคะอ่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ท้าให้อ่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ สนุกที่ได้เล่นสไลเดอร์ แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นเพื่อให้โรงเรียนที่ต่างจังหวัดทำให้ที่ห้องสมุดมีหนังสือเยอะมากขึ้นนะคะ
ก็ดีใจอะค่ะที่ว่าลูกได้มาร่วมรายการนะคะ มันสามารถพัฒนาให้เด็กเขารู้มากขึ้นอะไรที่เขาไม่รู้อะค่ะ แล้วก็กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าตัดสินใจค่ะ
คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน